Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด
อ่าก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม NatGG ศูนย์ศูนย์เก้าอีกแล้ว ต้องขออภัยนะครับที่ผมไม่ได้ทำคลิปนาน เนื่องจากเป็นเพราะว่าผมมาไปบ้านย่ามานะครับ วันปีใหม่ไปบ้านย่ามา ผมก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับผม เพราะว่าผมต้องลงคลิปอยู่กรุงเทพนะ <coughs> ก็ไปสักหนึ่งอาทิตย์หรือไม่ก็หลายวันอยู่นะทุกคนโอเคผมก็กลับมาแล้วต้องขออภัยที่หายไปนานด้วยนะทุกคนนะก็อย่าว่ากันเลย เพราะผมหายไปนานมากเลยโอเคผมก็กลับมาแล้วพร้อมกับเกมยิงปืนนะทุกคนเกมนี้เป็นเกมยิงปืนออนไลน์ ชื่อมันบอกว่าออนไลน์แต่ที่จริงไม่ใช่นะทุกคนนะเกมเนี้ยโอเคทุกคนวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเล่นเกมที่ชื่อว่าเกมยิงปืนออนไลน์ เกมนี้มันเป็นเกมสมัยที่ผมยังเด็กแล้วผมเล่นอยู่นะทุกคนเกมเนี้ย เกมเนี้ยตอนเด็กๆสักผมอยู่อนุบาลสามผมก็เล่นอยู่นะเกมเนี้ย เกมสมัยที่ผมเด็กเล่นเลย ผมก็เล่นเกมนี้มาตอนเด็กๆครับ จนถึงปหนึ่งครับโอเค เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเล่นกันเลย ก่อนอื่นเกมเนี้ยผมเคยเล่นมาแล้ว ต้องปิดเน็ตด้วยนะทุกคนเนี่ย ปิดเน็ตปิด Wi-Fi นะ เพราะว่าเกมนี้มีโฆษณาเยอะนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเลิกเล่นนะ ไปเริ่มเล่นกันเลย จะเลิกเล่นทำไมวะเออ ไปเริ่มเล่นสิ เราไปเริ่มเล่นกันเลยทุกคนไป กดตรงสีเขียวตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ ผมเคยเล่นแล้วกดนี่ แล้วมันก็จะมีด่านนะ ไม่ดิเป็นเออด่านอันนี้ด่านที่หนึ่ง เกมนี้ผมเคยเล่นมาแล้วนะทุกคนก็ง่ายๆนะผมเล่นนะ ต้องขออภัยสำหรับเสียงรบกวนนะครับ โอ๊ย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 ทุกคนเกมเนี้ยเป็นเกมที่รู้สึกว่าจะค่อนข้างดีอยู่นะ เนี่ย เนี่ยผมยิงดียิงแล้วปลอกกระสุนก็หล่นลงมาปลอกกระสุนตอนยิงเสร็จแต่ทุกคน เกมนี้ก็เล่นไม่ยากครับก็แค่ยิงศัตรูแค่นี้นี่แหละทีนี้เราก็จะสามารถเล่นต่อได้ครับ เนี่ย เราไปด่านที่สองเลย <coughs> นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ให้เราแบบยิงปืนค่ะคน วิธีเล่นก็ไม่ได้ เล่นยากนะครับ เกมนี้ก็ง่ายๆ ปกติเลย เกมนี้มีสองปืนที่จะให้เราเลือกใช้นะ ก็มีแบบ ปืนเนี่ย เอ เค สี่เจ็ด แล้วก็ sniper นะทุกคน มันมันก็เหมือน เอ เค โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะ เกมนี้ผมโหลดจาก Play Store นะทุกคน ถ้าใครอยากเล่นก็ไปโหลดได้ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีโหลด ให้คุณ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมสอนวิธีโหลดดีกว่า เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเล่นก่อน โอเคนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ เดี๋ยวมาอย่างเลยนั่นคนยิง ยิงปกติครับ เกมนี้ผมเคยเล่นมาแล้วนะ reload เออ แล้วก็เล่นต่อเลย เกมนี้อะครับ มันถ้าเราเล่นไปหลายตาแล้วมันก็จะมีเงินให้เราเก็บนะ เหมือนเมื่อกี้ ตาหนึ่งเราเล่นเราก็จะรับเราก็จะได้รับเงินมาทุกคน มาซื้ออาวุธปืน ซื้อปืนที่มันดีๆอะครับ อันนี้เป็นปืนที่เขาให้เราเลือกใช้ก่อน ตั้งแต่เริ่มเกมนะ ไปเราไปเริ่มเล่นด่านแบบต่อไปกันเลย มันก็มีปืนเยอะอยู่นะเกมเนี้ยครับ ก็ถือว่าดีเลย อุ้ยคนยิง ยิงมันครับทุกคน ถือว่าผมจะเล่นเก่งนะครับเกมเนี้ย โอเค เริ่มด่านต่อไปเลย นะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีโหลดนะครับ บุ๊บ ปัง ปัง ผม ยิงหัวมัน ยิงหัวแบบ Are you okay?
Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new.
Reloading ฮ่า นั่นคนโดนคนคนปุ้มเอาเฮ้ยไม่โดน ยิงเอ้ยไม่โดนอีก เอ้ยไม่โดนตัวอย่างเดียว ไป reload แล้วก็ยิง โอเค เกมนี้เด็กสามารถเล่นได้นะครับทุกคน เนี่ย มันก็ไม่ได้อันตรายมากขนาดนั้น และอย่างที่บอกนะ มันเป็นเกมนี้ปิดเน็ตเล่นนะ เพราะเกมนี้มันโฆษณาเยอะ โอเค ผมจะบอกนะ ไอ้ตรงที่มันมีตรงนั้นเนี่ย ถ้าเรากดตรงนี้แล้วมันจะมีติ๊กถูกใช่ไหม ถ้าเราเลื่อนไปตรงศัตรู มันมันจะยิงให้ทุกคน เนี่ยยิงให้ เออแต่ผมว่า มันก็ดีนะ แต่ว่าผมผมไม่เอานะ ยังมีเยอะนะ ยิง แรงนะเนี่ยปืน เอ เค แรงดีดเยอะ โอเค โอเค เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวไปเล่นกันต่อเลย เมื่อกี้ ผมแค่แบบ ไง โต๊ะมัน ผมแบบ หล่นโต๊ะ หล่นเก้าอี้อ่ะเมื่อกี้โอเค อันนี้เป็นเกมมือถือนะ ก็เป็นเกมมือถือที่สนุกนะครับเนี่ย เกมยิงปืนนี่ก็สนุกอยู่ ยิงเลย
Why you always in the mood?
หัว
Fuck around like I'm brand new.
เด็กเล่นได้นะครับเกมนี้ ถ้าใครอยากเล่นก็ไปโหลดกันได้นะครับ เดี๋ยวผมสอนวิธีโหลดให้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นไปก่อน โอเคทุกคน <coughs> เกมนี้เดี๋ยวรักตาแล้วก็ได้เงินมาซื้อปืนนะ <coughs> เจ็บคอ โอ้เยอะมากเลย รีโหลดก่อน โอ้ย reload ก็ยิง ยิงต่อไป reload นี่ครับ sniper เล็งหัว เฮ้ย แควบให้เป็นไง โอเคเดี๋ยวผมออกจาก เออเกมนี้ก่อน ออกแล้ว นี่กดตรงนี้เนี่ยฮะเนี่ยเห็นไหมครับกดตรงที่มันมีรูปปืนตรงเนี้ยกดเข้าไปครับนี่ นี่ครับปืนอันนี้ เป็นโหมดปืนพวกปืนกลนะปืนกลปืนไรเฟิล นี่ มันก็จะมีราคาให้เราซื้อนะ อันนี้ ผมจะซื้อปืนนี้แต่ว่าราคาเงินไม่พอ ไม่พอเหรอสามพันหกร้อย พอครับแต่ผมจะซื้อปืนนี้ก่อน นี่มาซื้อเลยปึ๊บ กดนี่กดสีฟ้านี่ครับนี่แล้วก็สามารถใช้ปืนนี้ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับกดสีเขียวนี่ ผมถึงด่านที่สิบแล้วเล่นต่อ <coughs> เจ็บคอ ไป <coughs> เจ็บคอโอ้ย นี่ครับ นี่ปืนใหม่ สวยๆครับผมยิงเลย ปืนนี้มันเพิ่มลูกกระสุน ก็ความแรงด้วย เพิ่มลูกกระสุนยี่สิบห้านัดครับ แต่ก่อนยี่สิบใช่ไหมอันนี้เพิ่มมาห้านัด อันนั้นยี่สิบอันนี้สิบเออยี่สิบห้า เพิ่มมาห้านัดถือว่าดีนี่นะ สวยงาม ค่อยเดินไป ผมจะไม่วิ่งนะค่อยๆเดินไป ลูกลูกกระสุนเหลือหนึ่ง นั่นนั่นนั่นคนคนคน สวยครับ เยี่ยมไปเลย เล่นต่อเลยครับ มันก็จะเก็บเงินไปเรื่อยๆนะครับเกมเนี่ย แต่ละตาแล้วก็ได้เงินมา อืมกวนอยู่ไหนนั่นไงโอ้เร็วแล้ววิ่งวิ่ง ยิงยิง sniper ยิงหัวแบบ R U O K เฮ้ยโดนหัวมาเจ๋วเจ๋วเจ๋วโดนหัวโดนหัว โอ้ อืมไม่เห็นตายนะ ต้นไม้บังอุ้ยใคร เอ้หัวไปดิ เฮ้ย การ reload จะเหมือนกันหมดนะบางปืนเหมือนกันบางปืนก็ไม่เหมือนนะ โอเค เรียบร้อยทุกคน นี่นี่จำนวนเงินนะครับที่มีสองพันสองร้อยสิบ เป็นจำนวนเงินที่เรามี อยู่นะ โอเคไปเล่นต่อ ทุกคนแล้ว เอาไม่ตายเหรอ อืมโอเค แล้วก็คนต่อไป คนคนคน เร่งยิงเอ้ยไม่โดนหัว เอ้ยเอ้ย อืม <coughs> ยำยำยำเจ็บคอทุกคนเป็นอะไรไม่รู้เลย ปุ๊บยิงโอ้หัว จริง sniper มันก็ยิงแค่หนึ่งนัดมันก็ตายแล้วยิงตัวหนึ่งนัด อืม คนอยู่ไหนอ่ะนี่ โอเคเรียบร้อย ได้เงินมา อืมเมื่อกี้กี่กี่บาทนะ สักห้าร้อยเหรอ เมื่อกี้ผมไม่ได้ดู โอเค มันถึงก็ค่ายหมดครับ อย่ามันรอดไปได้ โอ้ยยิงมัน โอ้ย คนอยู่ด้านหลังตายเด้อ โอ้ เงียบ โอ้ ใครมัน เอ้ย เอ้ย โอเค Impossible ว้าวโอ้ยิง Impossible Impossible เปล่าเปล่าเปล่า ไปเลย ไป ยิง ครับ ผมเล่นเกมนี้เกรงเพราะว่าตอนเด็กก็เคยเล่นนะ ไป ไปไปไป อืม ยิงหัวแบบอายุโอเค ไม่โดน เอ้โดน หลุด ซุ่มยิง จุดศัตรู ในระยะหนึ่งล้านเมตร อืม รัศมีตรง ยิง เอ้ไม่โดน รัศมีหนึ่งล้านสามแสนเมตร โดนแน่นอน เอ้ไม่โดนนัดสุดท้าย เอ้โดน โอ้โห รัศมีหนึ่งล้านเมตร หนึ่งล้านเมตรสองล้านเมตร อะไร มา เล่นกันต่อ โอเค ตาต่อไป มาละ วิ่งมาก็โดนนะโดนนะโดนนะชวบโอ้ไม่โดนอีก วิ่ง วิ่งสิครับ พี่จะรออะไรล่ะ <laughs> ยิง เอ้ย ยิงหมดเลย อืมคนเหรอคนคนคนเอ้าคนคน เอาอะไร ไม่ได้บอกได้วิ่งสักหน่อย เฮ้ยโดนโดนโดน ถือว่าไม่โดนมาเดินเนี่ยโดน ยิงโดน แล้วว่าเราเรายิงดีๆกว่าไม่ต้องเดิน เออ ในคนนี้แหละ หัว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 ขอหัวขอหัว เออ เฮ้ยไม่โดนหัวปะ เรียบร้อย เมื่อกี้จามโคตรดัง โอ้โห เกมพัง <laughs> จามดังขนาดนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโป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  เมื่อกี้หมอดมันยิงทะลุกำแพง หมอดมันยิงอะไรทะลุกำแพงวะหมอดเมื่อกี้ โอเคนั่นต่อ โอเค แล้วก็สามารถเซิร์ฟเปรนได้แล้ว sniper ใช่ไหม นี่ซื้อเลยกดตรงนี้ ปุ๊บเออ แปร นี่ ดาวสามสิบห้า อ่าไหนลองปืนใหม่หน่อยสิ sniper อ้าว เดี๋ยวนะ อืมแปลกๆนะอืมยำยำแปลกๆ อืมอ๋อผมยังไม่ได้กดตรงนี้ <laughs> กดไป ว่าอยู่ว่าทำไมมัน ทำไมซื้อปืนใหม่ทำไมปืนมันไม่ขึ้นมา ให้ขึ้นเป็นรูปปืนใหม่มา อืมปืนมา คล้ายๆ Barrett นะเนี่ย โคตรคล้ายเลย Barrett เนี่ย เดี๋ยวไม่ใช่ Barrett เนี่ย หัวคนไม่โดน เด้งเยอะนะปืนเนี่ย นั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้ย โอ้ ยิงทำไมหนู ไป เกมนี้เลือดเยอะนะ ทุกคนเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม มือมันทะลุเข้าไปในปืนนะทุกคน <laughs> ดูสิ มือมันทะลุเข้าไปในปืนแล้วโอ้อะไรเนี่ย เออ สวยงาม สวยงาม ด้านล่างด้านล่างเหรอ สวย กระโดดเอื้อ เอ้ย เออจะให้คะแนนเหรอ ถ้านั้นผมให้ห้าดาวนะแต่ว่าเอาไว้ที่หลังดีกว่า โอเคไป โอเค sniper sniper อันนี้จะเล่นแบบจริงจัง ยิงตัวคือยิงตัว ยิงตัวคือยิงตัว ยิงหัวก็คือยิงหัว แล้วก็ รอเรือก็เป็นรอเรือ รอริงก็เป็นรอริง ยิง ยิง โอเค โป๊ะเข้าให้ สวยงาม อืมไอตัวมันเดินแบบชิวๆอ่าชิวๆใช่ไหมได้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะ เห็นเหรอวะ โอ้ ตอนแรกคิดว่าจะไม่เห็น ไป วิ่งไปทุกคน ใส่ไปอืมหายไปใส่กันหมดวะเนี่ย อืม เอ๊ะ อืมเอ๊ะ โอ้โห ทำไมโทรศัพท์มันทำฉันได้ขนาดนี้ ว้าวว้าวเอ้ยโดนขาไปสิ โอเคครับ ผมจะมาสอนการดาวน์โหลดเกมยิงปืนออนไลน์กันนะครับ โอเค มาดูกันเลยว่าโหลดยังไง วิธีดาวน์โหลดก็กดตรงค้นหาครับ พิมพ์ว่าเกมยิงปืน นะครับ นี่แล้วก็กดค้นหาเลย เพราะปกติผมจะโหลด ผมจะโหลดเกมยิงปืน ผมจะพิมพ์ว่าเกมยิงปืนนะครับ ก็เลื่อนลงมาครับ นี่เลื่อนลงมา นี่ครับ เกมยิงปืนออนไลน์อยู่ตรงนี้ กดเข้าไปเลยครับ นี่ ครับเกมยิงปืนออนไลน์ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ นี่ครับภาพภาพมาตรงปกครับผม <laughs> นี่ครับเกมยิงปืนออนไลน์เป็นอย่างนี้ โอเค นี่ครับวิธีการดาวน์โหลด ให้คุณพิมพ์ว่าเกมยิงปืนออนไลน์นะครับ ทุกคน แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เดี๋ยวทุกคนจะเห็นหน้าปกอย่างนี้ทุกคนก็กดเข้าไปโหลดเลยครับ ถ้าใครอยากเล่นก็โหลดมาเล่นด้วยกันกับผมได้เนาะ เกมนี้ก็ถือว่าสนุกอยู่นะครับทุกคน โอเคทุกคน โอเคทุกคน ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวครั้งหน้าผมมาเล่นให้ดูต่อนะครับ เพราะว่ามันยังมีปืนเยอะที่ผมยังไม่เล่นให้ท่านผู้ชมดู เดี๋ยวจะเล่นให้จบเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวครั้งหน้าเล่นดู ท่านั้นก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยละกันนะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เหมือนกันกันนะ โอเคนะ โอเคท่านั้นต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย